ไขรหัสลับพระสมเด็จโต
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับหลังจากที่ผมได้ไปทำงานศึกษาวิจัยเกี่ยวกับ สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี
ครับ
และใน EP 1เนี่ยผมก็ได้ นำไปสู่การ ไปดูผลงานของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี
ครับ
วันนี้ได้ให้พี่หมูแนะนำตัวกับพี่น้องหน่อย
สวัสดีครับ ผมธนารุ่งจรัสครับ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยคมนาคมครับ
ครับ แต่นี้พี่หมูครับในขณะที่อยู่ใน เป็นที่ปรึกษาอยู่ในวงการการเมืองนี่ก็มีคนพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพระสมเด็จโตอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ปีผมว่ามีทุกวงการนะครับ ยิ่งนักการเมืองระดับสูง ทุกๆคนเนี่ย ทุกๆคนที่ผมได้พบมานะ
ครับ
เขาจะนับถือพระสมเด็จโต ใครมีพระสมเด็จโตเหมือนกับว่าเป็นอีกชนชั้นหนึ่ง
อ๋อเป็นสถานะทางสังคม
เป็นสถานะทางสังคม เป็นพระที่สุดยอดของพระแล้วครับ
อ๋อครับ
ที่เขาว่าเป็นพระจักรพรรดิของพระเครื่อง ไม่ได้เกินความจริง ใน EP 1เนี่ย มันมีเส้นทางการบอกถึงการเดินทาง การกำเนิดของหลวงปู่โต
ครับ
การเดินทางของหลวงปู่โตนะครับ แต่ละวัดแต่ละพื้นที่ที่ท่านไปเนี่ย ท่านได้สร้าง ท่านได้ทำอะไรมาบ้างนะครับ
ครับ
ตอนนี้มันเป็นข้อเขาเรียกอะไรล่ะ ข้อถกเถียงกันทางสังคมว่า การดูพิสูจน์ว่าพระสมเด็จโตองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊ เราจะมีวิธีไหนที่พิสูจน์ว่าองค์ไหนคือพระแท้ที่สมเด็จโตสร้าง
อ๋อนี่เป็นพระ ที่ ก็บอกว่าสมเด็จวัดระฆังนี่แหละแต่ก็ยัง
ใช่
ก็คิดว่าเป็นของสมเด็จโต
ใช่ครับ
ครับ
เราบูชาเราห้อยเพราะว่าเราศรัทธาและความเชื่อ
พี่
งั้นเราไปพิสูจน์กันดีกว่าครับ
ดีครับพี่หมูเราจะได้รู้ความจริง
ครับ
ว่า สมเด็จโต ที่เป็น หนึ่งในจักรพรรดิพระชุดเบญจภาคีนี้ว่าใครสร้างกันแน่ระหว่างสมเด็จโต สมเด็จทัตสมเด็จเจริญ
ครับ
ครับเราไปไขรหัสลับพระสมเด็จโตกันดีกว่าครับพี่หมูครับ
ครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ประสบกับตัวเองที่เห็นชัดเจนเลยนะคะ วัน เคยประสบอุบัติเหตุ ขับรถเนี่ยไปร่วงถนนเนาะซึ่งสูงมากค่ะตรงบริเวณ สหกรณ์การเกษตรของอำเภอสัพยาเนี่ยค่ะตรงเขื่อนเจ้าพระยานะคะ ซึ่งสูงมากค่ะตรงบริเวณ สหกรณ์การเกษตรของอำเภอสัพยาเนี่ยค่ะตรงเขื่อนเจ้าพระยานะคะ วันนั้นมาสวดมนต์ เสร็จแล้วเนาะแต่ก็อยู่ที่วัดอะค่ะถึงประมาณ2 ทุ่มก็ช่วยงานวัดดูความเรียบร้อยที่วัดเนี่ยขากลับไปเนี่ยค่ะแกกลับบ้านไปชนสุนัขอะค่ะวิ่งตัดหน้า แต่ตอนที่เราลงถนนนะคะเรามีความรู้สึกเหมือนว่าเหมือนเราลงไปแบบมัน smooth นะคะ smooth แบบจนไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่เราจะลงไปเนี่ย จะพลิกคว่ำไหมเนี่ยมันมีแต่คนที่มาดูแล้วว่าถามว่ารอดได้ยังไงเพราะว่าลงไปอ่ะมันลงเป็นลักษณะเหมือนเป็นขั้นบันไดค่อยๆลงไป พอลงไปถึงริมน้ำอะค่ะก็มีขอนไม้ ซึ่งปะทะรถไว้ไม่ให้ลงไปในบ่อน้ำหลานะคะซึ่งอันเนี้ย ดิฉันคิดแน่นอนเลยว่าน่าจะเป็นอานิสงส์จากการที่มาสวดมนต์ ก่อนที่จะกลับบ้านตอนเย็นค่ะทำให้ทุกคนที่ไปด้วยเนาะทั้งลูกเนี่ยก็ปลอดภัยไม่มีใครเป็นอะไรรถก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากแต่ก็ต้องเข้าเคลมประกันนิดหน่อยอะค่ะ
คือวันนั้นผมเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ก็มีลูกค้ามากู้เงิน มาสองพี่น้อง มีพี่สาวกับน้องชายมากู้เงิน ทีนี้หลังจากวันนั้นเขามานั่งคุยในห้อง เขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาเนี่ยสวดคาถาชินบัญชรได้ตั้งแต่จำความได้ และเห็นในห้องผมเนี่ยแขวนรูปพระสมเด็จโตไว้ แสดงว่าผมเนี่ยนับถือพระสมเด็จโต เขาก็ให้พระเครื่อง สมเด็จโตผมมาองค์หนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วผมก็ถามผมก็เลยสงสัยเขาว่าทำไมเขาถึงสวดคาถาชินบัญชรตั้งแต่จำความได้ พ่อเขาก็ไปซื้อน้ำตาลไปเจอแม่เขาที่เยาวราช แล้วเขาก็เล่าว่าพ่อเขาก็เลยฉุดแม่เขาเนี่ย มาเป็นเมีย
ฉุดเลยเหรอครับ
ฉุดเลย
สุดเลย
ฉุดเลยเขาบอกเขาเล่าว่าฉุดแม่เขามาเป็นเมีย
เออ คนสมัยก่อน
เขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยเป็นคนสวยผู้หญิงที่สวยมากแต่
เออ
อืม
ไม่ได้เรียนหนังสืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
อืม
จนเขามาเกิดจนเขาเกิดมาเนี่ย แม่เขาก็สวดมนต์วันละ5 ครั้ง วันละ5 ครั้งก็ถูกแม่ผัวเนี่ยด่าว่าสวดอะไรนักหนา พ่อเขาว่าไม่ อะไรล่ะ ไม่อะไรไม่สนใจอะนะ
ไม่สนใจเมียสวดก็สวดไป
ไม่สนใจ เมียสวดก็สวดไป5 ครั้ง ตอนหลังที่พ่อเขาก็ป่วยเขาก็เล่าว่าพ่อเขาก็ป่วย เพื่อนฝูงก็บอกทำไมไม่ให้เมียเองรักษา
อืม
เพราะเมียเองรักษาคนอื่นยังหายเลย พ่อเขาบอกเรื่องอะไรกูต้องก้มไปกราบเมียเขาบอกตอนนี้ต่อมาพ่อเขาเนี่ยเดินไม่ได้ เพราะพ่อเดินไม่ได้ก็ไม่ยอมรักษาต่อมาพ่อก็เริ่มตาบอด
อืม
พ่อก็เลยก้มลงไปกราบเมียยอมไม่รักษารักษาแล้ว เดินได้แล้วก็ตามองเห็นแหละ
อืม
แต่แม่ผมอะตายไปแล้ว แล้วแม่ก่อนมันตายแม่บอกด้วยว่าตายวันไหน เขาบอกว่า
บอกล่วงหน้าครับ
บอกล่วงหน้าว่าตายวันไหน
โอ้รู้วันตายได้เลยเหรอ่ะ
รู้วันตายแม่ก็รู้วันตายแล้วผมบอกแล้วทำไมเราแล้วเขาก็เล่าว่าเขา
เออ
เพราะว่าผมถามว่าทำไมเราถึงสวดมนต์ได้เนี่ยจำความได้เขาบอกก็แม่ผมสวดมนต์วันละ5 ครั้ง พอเขาโตมาเขาก็ถามแม่เขาว่าแม่สวดเสียงใครเวลาสวดทำไมมีเสียงผู้ชายมาทำไมแม่สวดแล้วกลายเป็นเสียงผู้ชายแม่บอกเป็นเสียงหลวงปู่โต
เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้เนี่ยเป็น คนสวดเป็นผู้หญิงแต่เสียงออกมาเป็นเสียง
เขาเล่าให้ผมฟังไง
อืมครับ
ผมก็บอกว่า
ปาฏิหาริย์มากเลย
ผมยังไม่ได้ยินนะตอนนั้นผมยังไม่ได้ยิน
อ่า อ่า
ผมก็ถามว่าฮะ แม่สวดแล้วเป็นเสียงผู้ชายเข้ามาในเทปเข้ามาด้วยเหรอผมบอกมีอัดเทปไว้ไหม เขาบอกมีผมบอกอย่างนั้นช่วยส่งมาให้เขาฟังมาให้ผมฟังหน่อยได้ไหมเขาก็โทรศัพท์มือถือไปหาพี่สาวเขา
อืม
เสียงโทรศัพท์พี่สาวเขาที่พูดเนี่ยเสียงลอดมาทางโทรศัพท์ว่าเราไปเล่าให้ลุงอมรเขาฟังทำไมเขาเรียกผมลุง
ครับ
เขาบอกไปเล่าให้ลุงอมรเขาฟังทำไมเดี๋ยวเขาหาว่าบ้านเราบ้า
อืม
อืม
อืมครับ
หลังจากวันนั้นเขาก็ส่งมาให้ผมฟัง ผมฟังผมก็ตกใจเอ๊ะ แรกๆแม่เขาจะเป็นเสียงแม่เขาก่อนต้นเทปจริงๆเนี่ยจะมีเสียงแม่เขาก่อนจะสวดพุทธากาโมอะไรแล้วพอเริ่มเข้าคาถาชินบัญชรก็จะเป็นเสียงเนี่ยอย่างที่เราได้ยินเนี่ยเสียงเข้ามาทับ เสียงเข้ามาทับเป็นเสียงสมเด็จโต
อืม
ผมก็เลยเริ่ม ผมจะเชื่ออะไรผมต้องตรวจสอบไง ผมก็เลยเริ่มเลยเอาคาถาบทนี้มาถอดเลย มาถอดทีละประโยคทีละคำเลยแล้วไปสอบเทียบกับคาถาที่วัดระฆังมี
อ๋อที่เขาเขียนไว้ให้คนสวดเนี่ยนะครับ
วัดระฆังที่ตรวจโดยหลวงปู่เที่ยงปรเรียนธรรมเก้าเนี่ยแหละ
อ๋อ หลวงปู่เที่ยง
อ๋อที่อยู่ในบ่อน้ำมนต์ตรงนั้นใช่หรือเปล่า
ที่เขาแจกกัน
โอ้
วัดระฆัง
ทั่วไปที่วัดระฆังอ่ะ
วัดระฆังโอเค
อ่า
ไปตรวจผมก็เลยโอ้โหน่าจะจริงซะแล้วเว้ย เพราะว่ามันตรงไหนที่มันเป็นปัญหาเช่นทินานานาวาตัง
อืม
ยุตาเนี่ยก็เถียงกันมาตลอดว่าตรงเนี้ยสวดผิดยังไงที่ถูกควรจะเป็นยังไงแล้วหลวงปู่เที่ยงก็มาแก้ใหม่ก็ไม่ตรงกับที่ผมฟังจากหลวงปู่โต
ครับ
หลวงปู่โตมาแก้เนี่ยมันแปลได้ตามความนั้นจริงๆ
อืม
ที่ผม ก็ศึกษาพระคาถาสมเด็จคาถาชินบัญชรทั้งหมดว่าความเป็นมาเป็นยังไง
ครับ
ผมก็ให้ปรริญญาธรรม9ประโยคเนี่ยตรวจหลายคนแล้วว่า คาถาที่ผมถอดมาเนี่ยมันใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่าใช่เลย
อืม
ใช่ตามตรงตามที่เขาเรียนปรริญญาธรรม9ตรงทุกประโยคเลย แล้วมันก็ไม่ตรงกับฉบับวัดระฆังบางส่วน
ครับ
นี่ก็คือที่มาของสมเด็จโต คาถาชินบัญชร
ณริมถนนวิสุทธิกษัตริย์ใจกลางพระนคร มีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นดังสัญลักษณ์แห่งศรัทธาสุดท้ายของเจ้าประคุณสมเด็จโต วัดอินทรวิหาร พระอารามหลวงชั้นตรี ที่บรรจบเส้นทางของประวัติศาสตร์กับพุทธคุณ เดิมทีวัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดบางขุนพรหมนอก เป็นวัดโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยา รัชกาลที่หนึ่งโปรดให้ตั้งบ้านเรือนแก่ชาวเวียงจันทร์ จนกระทั่งเจ้าอินน้าชายของเจ้าน้อยเขียวค่อม ซึ่งเป็นพระสนมเอกในรัชกาลที่หนึ่ง ได้บูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอินทาราม ภายในยังคงมีหลักฐานสำคัญ เช่น คัมภีร์พระธรรมจารอักษรลาว และในสมัยรัชกาลที่ 4 สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ได้เริ่มสร้างพระพุทธรูปยืนขนาดใหญ่ขึ้น ต่อมาถูกขนานนามว่าหลวงพ่อโต
ขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่านเนาะวันนี้ก็จะได้มากล่าวประวัติของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งเริ่มตั้งแต่ท่าน ได้ ประสูติเนาะหรือว่าท่านได้ สูติการ ในปีวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 เนาะ ท่านเกิดใน เรือ นะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ เป็นคน คุณแม่กับคุณตาเขาพูดง่ายๆเนาะเป็นคนที่ ทำการค้าทางเรือในสมัยก่อน นะต้นๆของ กรุงรัตนโกสินทร์เกิดที่อยุธยาก็คือเวลาที่ท่านเกิดแล้วเนาะ ท่านก็ พอได้ บวชอุปสมบทแล้วท่านก็จะลึกถึงสถานที่เกิดสถานที่นั่งได้สถานที่ยืน ซึ่งท่านอาจารย์ดร.ธวัชชัยเนี่ยท่านก็ไปตามมาแล้วท่านบอกตามมาตั้งแต่อยุธยาอ่างทองคือวัดเกศชโย อ่างทองก็ท่านก็ไม่ได้สร้างพระนอน เอาไว้เพราะว่าท่านเกิดที่นั่นนอนได้ที่นั่น แล้วก็ตามมาถึงอ่างทองคือวัดเกศชโยท่านก็สร้างพระนั่ง เป็นพระนั่งที่ใหญ่ท่านจะสร้างพระใหญ่ๆตามนามของท่านว่าโตเนี่ยหรือ ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนาะ ท่านจะเรียกว่าท่านขัวโตขัวโตคือพระผู้มีอายุนะเพราะว่ามีอายุมากกว่า พระบาทสมเด็จพระ จอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็เป็นที่เคารพของท่านด้วย เรียกว่า สมเด็จโตเนี่ยเป็นพระห้ารัชกาลด้วยกันก็คือ รัชกาลที่1 2 3 4 5ซึ่งท่านมา มรณภาพในปีพุทธศักราช 2415 ในสมัยรัชกาลที่ 5 เรียกว่าเป็นพระ5แผ่นดินที่ยาวนาน แล้วก็มาถึงตอนที่ ท่านระลึกได้ว่าท่านมายืนได้ที่บางขุนพรหมเนี่ยบางขุนพรหมคือวัดอินทรวิหารนี้แล้วก็ได้บวชเณร ที่วัด บางลำพูที่เมื่อก่อนเขาเรียกวัดบางลำพู หรือว่าวัดสังเวชโดยพระอุปัชฌาย์ พระคุณอรัญญิกนะ เถระ เป็น พระอุปัชฌาย์ในสมัยเป็นในสมัยที่บรรพชาเป็นสมณเณรแล้วท่านก็ บอกว่ายืนได้ที่บางขุนพรหมนี้แล้วก็ ท่านก็เหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกเนาะ ที่ท่านสามารถ บิณฑบาตเนี่ยบิณฑบาตในนามเป็นเณรในครั้งแรกที่บางขุนพรหมนี่แหละ ท่านก็เลยมาสร้างพระยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะสูง32 เมตร 16 วาเนี่ยเนาะในปางเนี่ยเป็นปางเขาเรียกว่าปาง อุ้มบาตรเพราะว่าท่านอุ้มบาตรได้ครั้งแรก หรือว่าครั้งแรกที่วัดอินทรวิหารบางขุนพรหมนี่แหละแล้วก็บวชเณรที่นี่ แล้วก็ โดยประวัติคร่าวๆเนาะ แล้วก็สิ่งก่อสร้างต่างๆนะเวลาที่ท่านก่อสร้างนะในสมัยนั้น ท่านก่อสร้างเริ่มตั้งแต่ปี 2410 ปี 1210 สร้างได้ สมเด็จ พุทธาจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยสร้าง หลวงพ่อโตคือพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ได้ประมาณ5 ปีซึ่งตอนนั้นท่านชรามาก แล้วขณะที่สร้าง สม หลวงพ่อพระศรีอริยเมตไตรนะ ช่วงนั้นเกิดโรคระบาดขึ้นคนทั้งหลายที่มีความศรัทธาสมัยก่อนหมอหรือว่า คนที่จะดูแลเนี่ยมันก็มีน้อยแต่มีความเชื่อว่า ถ้ามีน้ำมนต์แล้วก็จะสามารถป้องกันโรคภัยโรคระบาดทั้งหลายได้คนก็มาขอน้ำมนต์แล้วปรากฏว่าด้วย ฌานด้วยบารมีของท่านส่วนหนึ่งก็หายจากโรคระบาด แล้วก็มาขอกันเรื่อยๆท่านก็เลยไม่สามารถที่จะทำได้ทุกวันก็เลยให้คนขุดเป็นบ่อขึ้นเนี่ย ตรงหน้าพระอุโบสถของวัดอินทรวิหารเนี่ยเนาะ แล้วก็ ไป ทำพิธีสวดมนต์แล้วก็เพ่งคาถาใช้ฌานของท่านคนก็ตักเอาไปเนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นบ่อที่สวยงามที่บูรณะในปี 2530 นะแล้วก็ 2531 ก็มีการเปิด ให้คนได้เข้าไปสวดมนต์ภาวนา การเปิดครั้งนี้ได้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยมาเปิดเนาะ แล้วก็ได้อัญเชิญน้ำมนต์จากทั่วประเทศเนาะแล้วก็ต่างประเทศด้วย380 แห่งในคราวที่ สมเด็จพระเทพท่านเสด็จมาก็นำอีกแห่งหนึ่งจากในวังก็เป็น381แห่งตั้งเดิมนะเป็นอย่างนั้นคนก็เข้ามารับน้ำมนต์กันทุกวันเนาะเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆตั้งแต่ตักจนกระทั่งตอนนี้ก็ใส่เป็นขวดไว้ แล้วก็ท่านก็ มาอยู่ที่นี่แล้วได้ คิดว่าการที่จะให้รู้ว่าประวัติของท่านเป็นอย่างไรท่านก็เลยให้ช่างเขียนภาพขึ้นเอาไว้ที่พระอุโบสถของวัดอินทรวิหารเพียงแห่งเดียวในโลก ไม่มีเนาะ ศาลาที่เห็นเนี่ยที่เป็นภาพคือศาลาสมัยเก่าตั้งอยู่ทางด้าน นี้ด้าน ข้างของศาลาใหญ่นะ เรื่องก่อนที่จะสร้างศาลาใหญ่เนี่ย ทางด้านใต้ของพระอุโบสถนะ ก็จะเป็นศาลาที่ ท่านมา พักแล้วก็ท่านก็ได้มรณภาพที่วัดอินทรวิหารนี่แหละ ในตอนที่มาสร้างหลวงพ่อโตศาลานั้นก็ถูกรื้อไปแล้วก็ได้นำมาสร้างขึ้นใหม่ เป็นการจำลองอยู่ทางด้านเหนือของหลวงพ่อโตหรือสมเด็จ พระศรีอริยเมตไตรนะ สร้างเสร็จ ด้านก็ เราก็จะเห็นว่า จากที่ท่านอาจารย์ดร.สวัสดิ์ชัยเนี่ย ได้ตามมาแล้วก็จะมีภาพต่างๆที่ท่านจะได้เอาไปแล้วก็อธิบายให้อันนี้เป็นส่วนคร่าวๆของประวัติที่ท่านมา สร้างพระใหญ่ๆเอาไว้ในที่บางขุนพรหมนี้เพื่อให้คนได้เคารพนับถือแล้วทุกๆปี ก็จะมีงานสมโภชพระศรีอริยเมตไตรเนาะ ในปีนี้ก็เป็นปีที่97แล้วเป็นการสมโภชที่ยาวนานที่สุดเนาะประจำงานประจำปีทุกๆปีเลยแล้วก็ท่าน ใครที่จะมาก็จะร่วมสมโภชกับหลวงพ่อโตของเราก็ได้หรือสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรนี่ก็เชิญมาได้ทุกปี 1-10 มีนาเนี่ย
หลวงพ่อโตคือพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทขนาดใหญ่ ห่มจีวรคลุมทั้งองค์ งดงามและสง่างามเหนือกาลเวลา แม้งานก่อสร้างจะเสร็จสิ้นในรัชสมัยรัชกาลที่ 7 แต่พลังศรัทธาของสมเด็จโตยังคงแผ่ซ่านทั่วทุกชั้นฟ้า จนในปีพุทธศักราช 2525 เพื่อฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี องค์พระจึงได้รับการประดับโมเสกทอง 24K จากอิตาลีทั่วทั้งองค์อย่างวิจิตร บนยอดพระเกศมาลา ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากรัฐบาลศรีลังกา ประดิษฐานไว้เป็นพุทธบูชาแก่พุทธศาสนิกชนทั้งปวง ภายในวัดอินทรวิหารยังมีบ่อน้ำพระพุทธมนต์ที่สมเด็จโตสร้างขึ้นพร้อมหลวงพ่อโต เดิมมีอาคารไม้คลุมไว้ ต่อมาได้รับการบูรณะใหม่เป็นอาคารรูปทรงเจดีย์ประยุกต์เสมือนศูนย์รวมพลังธรรมและมนตราแห่งพระชินบัญชร พระอุโบสถและพระประธานล้วนตกแต่งอย่างประณีตจากภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าประวัติสมเด็จโต เรียบร้อยอยู่บนผนังหินแกรนิตพร้อมเครื่องเบญจรงค์244 ชุดฝังในช่องกำแพงแก้วอนุรักษ์ไว้ดังสมบัติของแผ่นดิน ไขรหัสลับพระสมเด็จโต